ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหก อีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่งบนล่าง แบบสามตัว แบบสามตัว ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน หนึ่งเจ็ดแปดนะหนึ่งเจ็ดแปด แบ่งปันสามตัว วิ่ง บนแปดล่างหนึ่งนะ ท่านเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันให้พิจารณาวิ่งบนแปดและก็วิ่งล่าง หนึ่งตัวเดียว ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้นะ ใบนี้ครับ เน้นตรอง เน้นตรองล่าง สามสี่ สามห้า สามสี่แล้วก็สามห้านะ แบ่งปันสองชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง สามสี่แล้วก็ สามห้านะสามสี่แล้วก็สามห้า ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดสามตัวโต๊ด นะใบนี้ก็แบ่งปัน แบ่งปัน เด่นหนึ่งกับศูนย์ วินแปดเจ็ดสามหกสี่นะ แล้วก็คู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหก สามศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะ แล้วก็ในทางชุดสามตัวศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดหกศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์หกสี่ศูนย์หกสาม ศูนย์สี่สามนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผม ใบนี้ ใบนี้แนวทางดับหน่วยล่าง แบบสามตัว หนึ่งสี่เจ็ดนะหนึ่งสี่เจ็ด แบ่งปัน สามตัวนะท่านหนึ่งสี่เจ็ด แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ดับหน่วยล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมนะใบนี้ หนุนของเกี้ยว ดับสองเทียว ดับสิบหน่วยล่าง ดับศูนย์เนาะดับศูนย์ตัวเดียว สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองก็ดับศูนย์นะดับตรองนะดับตรองดับชูนเนาะดับศูนย์ อดีตก็ดับผ่านเนาะดับสองเทียวนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เออเต็มเด่นล่าง เด่นเต็มล่างนะ เบ่งปัน ดับ ทัทีเบ่งปันเด่นนะ เต็มล่าง เบ่งปันศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แต่ท่านเจ้าของข้อมูลก็ดึงแค่เต็มสามเต็มห้านะ ดึงแค่เต็ม สามแล้วก็เต็มห้า ดึงสองตัวสองเต็มให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผม ใบนี้ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับใบ พี สามตัวท่านผู้ชม ใบนี้ครับใบ พี สามตัวแนวทางสิบล่างแบบห้าตัวนะท่าน ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้านะแบ่งปันห้าตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองศูนย์ห้าแปดเก้านะ แบ่งปัน ห้าตัวเป็นแนวทางต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ท่าน แบ่งปันชุดบนนะท่าน ใบนี้ก็แนวทางชุดบน ก็อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านนะสองสูตรชูนผ่าน สองหนึ่งก็ผ่านสามสี่สามก็ผ่านหกสามก็ผ่าน ศูนย์เก้าก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วเนาะ ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดชุดสามตัว ศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดศูนย์ห้าแปดและก็ศูนย์หกแปดนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นบน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ศูนย์สองนะ มาลิเนาะมาลิ อดีตที่แล้วแบ่งปันศูนย์สองพัน ผ่านครบ ผ่านครบนะ ก็ แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันตัวใด เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับผม ทุกทีนะท่านใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะเป็ดเก้านะเป็ดเก้าพันเก้านะ ส่วนใบนี้เป็นอดีตโทษทีส่วนใบนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะท่านโทษทีเนาะศูนย์สองนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับศูนย์สองนะ ศูนย์สองนะท่านผู้ชม ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สองนะอดีตที่แล้วแปดเก้านะท่านโทษทีเนาะ ก็อดีตนะอดีตแปดเก้าผ่านเก้านะ และก็แนวทางใหม่นี้ก็ ศูนย์สองนะท่านผู้ชมเนาะศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้ครับดั่งเม็ดทรายนะดั่งเม็ดทราย เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ดัง ดั่งเม็ดทราย เบ่งปันแนวทาง สองตัวล่างนะอดีตผ่านไหมเอ่ยอดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วชุดเต็มนะ สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะ คู่สองตัวล่าง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่าง ดับ ดับสิบล่างเนาะแบ่งปันดับศูนย์ ดับสองนะดับศูนย์แล้วก็ดับสอง แบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ หนู นอนหนูรู้เรื่องนะนอนหนูรู้เรื่องชุดเต็มนะเบ่งปันอีกแล้วเนาะซูมก่อนนะ หนึ่งหกแปดแปดหกสี่เก้าหกสี่แปดหกศูนย์ ห้าหกศูนย์เก้าหกหนึ่งสี่สี่สองศูนย์สามเจ็ดศูนย์ คู่ล่างสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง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 เจ็ดศูนย์เจ็ดนะท่านชุดบนล่างเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับผมใบนี้กุ้งนะแบ่งปันแนวทางสิบ หน่วย สิบหน่วยบน ก็อดีต ก็แนวทางใหม่นี้นะ อดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สองฝั่ง ฝั่งซ้ายสูตรที่หนึ่งฝั่งขวาสูตรที่สองนะ สองฝั่งชนสองสามสี่ห้าหกนะ สองสามสี่ห้าหก ชอบสามสี่ห้านะท่านสองสูตรนะ ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ต่อไป ใบนี้ สิบบน สิบบนสองตัว ให้พิจารณาอดีตผ่านนะ เก้าสอง สี่เจ็ด หกเก้าศูนย์สาม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสามหกนะแบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่สาม หนึ่งหกสี่หกหนึ่งเก้าสี่เก้าวินหนึ่งสี่ศูนย์สามหกเก้าเนาะ วิ่ง หนึ่งกับสี่นะวิ่งหนึ่งกับสี่ ท่านนี้ก็แบ่งปันหลายชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หนุ่มขอนแก่นเนาะชุดเต็มบูนนะคู่สองตัว สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า สี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดและก็แปดสามนะท่านขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง บนชูนนะบนชูนแบ่งปันชูนห้าตัวเดียว จับคู่ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า คู่ห้าสี่ สี่สูตร ชูนเก้า จับชุดเก้าห้าสี่เก้าสี่ห้าเก้าห้าสี่เก้าสี่ห้า เทพชายเนาะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณนะและก็ขอสวัสดีครับผม